ขอบคุณนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนแล้วกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะคุณ คือฉัน มีเรื่องอยากขอให้คุณช่วยหน่อยอะค่ะ เออไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้นฉันไม่ได้จะขอยืมเงินคุณหรอกค่ะ
คุณมีปัญหาอะไรฮะ
ฉันแค่ อยากจะขอให้คุณมา เล่นละครเป็นสามีฉันให้หน่อยอะค่ะ
เฮ้ยนี่คุณ นี่คุณยังไม่หายเมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฉันไม่ได้เมา แต่ว่า ครูที่เลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็กอะ ท่านป่วยหนัก ท่านรู้ว่าฉันมีลูก ท่านเลยอยากเห็นหน้าสามีของฉันน่ะ
แต่ คุณก็โทรหาสามีคุณดิคุณจะบอกผมทำไมเล่า
แต่ว่าสามีของฉันน่ะเขาไม่สนใจใยดีอะไรฉันหรอกค่ะเพราะว่าฉันมันเป็นแค่ เมียเก็บอะคุณ เขามีคู่หมั้นอยู่แล้วด้วย เขาไม่เคยมาดูดำดูดีอะไรฉัน ปล่อยให้ฉันต้องเลี้ยงโมจิคนเดียว ฉันเป็นห่วง ไม่อยากให้ครูคิดว่า ฉันท้องไม่มีพ่อ
คุณเนี่ยนะเป็นเมียเก็บ
นี่คุณ ถึงฉันจะไม่สวยไม่แซ่บ ไม่คู่ควรกับการเป็นเมียน้อย แต่ฉันก็เป็นเมียน้อยจริงๆนะ คุณ ฉันมาพูดอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะดูน่ากลัว แต่ฉันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆอ่ะ ฉันไม่อยากให้ครูเป็นห่วง
คือไอ้
นี่คุณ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 เองก็สนิทกับโมจิอ่ะ ครูต้องเชื่อแน่ๆคิดซะว่าทำเพื่อโมจินะนะคุณนะแล้วฉันจะไม่ลืมพระคุณคุณไปตลอดชีวิตเลย นะ ไม่รู้แหละ แกเป็นพ่องี้ก็ต้องมาดูลูกครูมีบุญคุณกับฉันมากฉันต้องไปเยี่ยม
อืม
ไม่น่าเชื่อเลย ว่ากฎจะมีสามีหล่อแล้วก็หน้าตาดีแบบนี้ ไม่น่าล่ะโมจิถึงได้น่ารักแล้วก็หน้าตาดี
เหมือนพ่อไงคะครู คือ ครูไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ สามีหนูเนี่ยเขาดูแลหนูกับลูกดีมากๆเลยค่ะ หนู หนูไม่พลาดเหมือนแม่อย่างที่ครูกลัวหรอกค่ะ ใช่ไหมคะแม่บี
ใช่ครับ
กฎเขาน่าสงสารนะคะ เป็นกำพร้าตั้งแต่เล็ก ไม่เคยเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เลยอะ ต้องทำงานดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กๆแต่เขาก็ไม่เคยบ่นเลย ตอนนี้กฎได้สามีดีๆครูก็ดีใจค่ะ
ครับ
ครูฝากกฎด้วยนะคะ
ได้ครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะครู คุณคีเนี่ยเขาเป็นคนดีแล้วก็มีน้ำใจมากๆค่ะ แล้วก็รักหนูมากๆด้วยค่ะ
<laughs>
โอ้
ฮะ
โอ้
ฮะอ๋อ <laughs> รักมากเลยครับคนนี้ฮะไม่ต้องห่วงนะครับเอายัง
อืมมาเลย
อืม <laughs>